รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงประจำสัปดาห์นะครับของวันที่ห้าพฤศจิกายนถึงวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนะครับโดยในสัปดาห์นี้เนี่ยดวงดาวต่างๆก็ยังอยู่ในตำแหน่งเดิมของสัปดาห์ที่แล้วนะครับที่เพิ่มเติมก็คือตำแหน่งของดวงจันทร์นะซึ่งในทางโหราศาสตร์เนี่ยตำแหน่งของดวงจันทร์เนี่ยถือว่าสำคัญมากนะครับเพราะจะบอกเลยว่าให้คุณให้โทษเดี๋ยวเราจะดูกันที่ดวงจันทร์ซึ่งในสัปดาห์นี้ ดวงจันทร์ให้คุณอย่างดีมากนะครับเพราะว่าตั้งแต่ต้นสัปดาห์ดวงจันทร์เป็นเกษตราธิบดีมีความหนักแน่นเป็นมั่นคงมีกำลังเลยนะเสร็จกลางกลางสัปดาห์ก็โคจรได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคอีกนะราชาโชคก็หมายถึงโชคอย่างพระราชาเลยมีโชคอะไรพิเศษต่างๆนะครับและปลายสัปดาห์ดวงจันทร์ก็เข้าตำแหน่งเป็นจตุสไดนะครับหรือเป็นจุลจักรอีกถือว่าตลอดทั้งสัปดาห์นี้นะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะในดวงชะตาแน่นอนนะครับแต่แต่ละคนนี้ คราวนี้มาดูแต่ละลัคนาเป็นยังไงมั่งนะครับ ลัคนาแรกเลยลัคนากรกฎนะครับ ดาวประจำตัวเดินดีมีกำลังตลอดทั้งสัปดาห์เลยนะตั้งแต่ต้นสัปดาห์ก็เป็นเกษตราธิบดีกลางสัปดาห์เป็นราชาโชคปลายสัปดาห์เป็นจุลจักรจุลจุลจักรนี่ก็คือน้องๆมหาจักรเลยนะถ้าชาวลัคนากรกฎนะครับ ตั้งใจทำสิ่งใดทุ่มเทเข้าไว้นะเพราะดาวเป็นจุลจักรนี่คือน้องๆมหาจักรคือคือมันจะฟักตัวให้เป็นยิ่งใหญ่ได้นะฉะนั้นดาวเดินดีมีกำลังตลอดทั้งสัปดาห์เนี่ย มีโอกาสและจะมีโอกาสนะได้ไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มีโอกาสได้พบเจอสถานที่พิเศษพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์นะนำความมงคลนะมาเกื้อกูลดวงชะตาได้ดีในสัปดาห์นี้นะครับ ชาวลัคนาเมษ เมษเนี่ยนะสัปดาห์นี้ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่มีภารกิจ นะต้องจบภารกิจมีภารกิจต้องเจรจาภารกิจต้องทำภารกิจต้องทำอะไรบางอย่างนะซึ่งตรงนี้นะครับเป็นความรับผิดชอบของตัวเราที่ต้องขับเคลื่อนไปมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะนะเพราะอาจารย์ให้เป็นคนดวงดีประจำสัปดาห์ด้วยนะก็ถือว่าการทำให้จบสิ้นนะภารกิจอะไรก็แล้วแต่ ทำให้มันจบสิ้นในสัปดาห์นี้มันจะเป็นผลดีในอนาคตนะครับ ลัคนาพิจิกนะครับถือว่าเป็นสัปดาห์แห่งโอกาสและความโชคดีนะ และชาวลัคนาพิจิกนะครับให้ออกจากบ้านไปทำบุญนะในสัปดาห์นี้จะดีมากเลยนะดาวพระเกศมาเล็งดวงชะตาแล้วก็มีดาวพระพุธมากุมลัคนาด้วยนะจะได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปพบเจอสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ได้กำลังบุญหนุนนำดีทีเดียวนะและปลายสัปดาห์เนี่ยวันที่สิบสองอาจารย์ก็ไปทำบุญกฐินนะใครอยากร่วมบุญกฐินกับอาจารย์นะก็ติดต่อที่ ไลน์ แอท โอเพนดาว ได้เลยเราจะไปทำโรงทานไปแจกทานกันนะครับในวันที่สิบสองพฤศจิกายนนะเสร็จแล้วก็จะมีพาไปสวด นะขอขมากรรมขออโหสิกรรมในโบสถ์ด้วยนะอันนี้ใครสนใจก็ติดต่อ ไลน์ แอท โอเพนดาว นะ ต่อไปลัคนาเมถุนนะครับชาวลัคนาเมถุนสัปดาห์นี้ให้ใช้ความสงบนะทำอะไรก็อย่าพึ่งเริ่มต้นอะไรใหม่ อย่าพึ่งตัดสินใจอะไรใหม่ๆ การเจรจาอะไรใหม่ๆก็อย่าพึ่งให้ประคองของเดิมก่อนอะไรที่ดีลไปแล้วอะไรเริ่มสร้างไปแล้วไปจัดการไปบริหารทำของเดิมให้มันสำเร็จสมปรารถนาให้ดีขึ้นก่อนนะครับ
พระผงบรมครูรุ่นสมปรารถนา เป็นที่สุดของการจัดสร้างพุทธาภิเษกในโบสถ์มหาอุด พุทธคุณเข้มขลังเป็นสิริมงคลเพื่อการบูชาครู ด้านหนึ่งเป็นรูปบรมครูหลวงปู่โลกอุดร บรมครูสูงสุดในฝั่งพระอรหันต์ผู้ทรงอภิญญาใหญ่ ผู้เป็นบรมครูของพรหม เทพ เทวดา และมนุษย์ อมนุษย์ในโลกธาตุทั้งปวง อีกด้านหนึ่งเป็นบรมครูปู่ฤาษีพรหมนารอด บรมครูสูงสุดในฝั่งพระฤาษี ผู้มีญาณสมาบัติแก่กล้า อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ล้ำเลิศ ผู้เป็นบรมครูของพระฤาษีทั้งปวง พร้อมจานพระยันนปฐมัง ตามคัมภีร์ปฐมบทสูงสุด ด้านพระเวท พุทธคุณโดดเด่น เรื่องโชคลาภโภคทรัพย์ สำเร็จสมปรารถนาดั่งใจนึก บูชาขึ้นคลองคลอหรือตั้งบูชาบนหิ้งพระ พร้อมมนต์คาถา อาราธนาบรมครู สำเร็จสมปรารถนาดีนักแล สนใจติดต่อได้ที่ ไลน์ at opendown หรือที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์
ลัคนากันสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับชาวลัคนากัน ต้องสื่อสารให้มากขึ้น คุยให้เยอะขึ้นนำเสนอตัวเองให้มากขึ้นนะ เปลี่ยนจากที่หลบซ่อนอยู่มาออกเบื้องหน้า ให้ได้รับแสงสว่างนะให้อยู่ในที่มีแสงไฟและให้ทั่วโลกทั่ว พื้นปฐพีได้รู้ว่าเรามีแสงสว่างแค่ไหนนะนี่ชาวลัคนากันให้ทำอย่างนี้นะเอออาจารย์เองก็ลัคนากันนะเนี่ยนะเออฉะนั้นก็ให้ออกจากที่หลบซ่อนนะออกมาลุยได้เลยนะวัดความสว่างของตัวเองเลยในสัปดาห์นี้นะจะดีมากเลยมันจะไปเกื้อกูลดวงชะตานะ ลัคนามีนสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับคาดหวังสิ่งใดต้องหาตัวช่วยนะตัวช่วยตัวเสริมและตัวช่วยตัวเสริมที่ดีที่สุดสำหรับชาวมีนคือบุญนะเนี่ยสัปดาห์นี้ไปทำบุญไปทำบุญกฐินไปงานบุญกฐินไปแจกทานทำอะไรต่างๆจะเสริมวาสนาบารมีชาวลัคนามีนได้ดีมากๆเลยนะ ต่อไปลัคนาธนูนะครับชาวลัคนาธนูเนี่ยสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ต้องอดทนนะรอคอยใครรอคอยอะไรอยู่นะก็ต้องมีความอดทนตั้งใจมุ่งมั่นนะรอคอยอย่างตั้งใจแล้วจะสำเร็จสมปรารถนาในสัปดาห์ถัดไปนะครับ ต่อไปลัคนาพฤษภชาวลัคนาพฤษภเนี่ยนะดาวพระเกตมากลุ่มดวงชะตาเลยนะถือว่าบุญหนุนนำนะจะมีโอกาสสัมผัสสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีโอกาสได้เจอนะสถานที่ศักดิ์สิทธิ์พิเศษมีโอกาสไปร่วมงานบุญใหญ่นะงานกฐินงานอะไรเนี่ยใครเป็นชาวลัคนาพฤษภนะ พยายามเอาตัวเองไปร่วมงานนะจะดีมากจะเกื้อกูลดวงชะตาเป็นดาวศุภเคราะห์จะส่งผลดีทางการเงินทันทีเลยนะ ลัคนาตุล ชาวลัคนาตุลสัปดาห์นี้ ระมัดระวังเรื่องสุขภาพแบบเฉียบพลันนะตุลนะให้ระวังเรื่องนี้นะเรื่องสุขภาพอย่างเฉียบพลันอย่าหักโหมมากนะพักผ่อนให้เพียงพอและประคองตัวประคองจิตประคองใจประคองความคิดนะ อย่าเพิ่งคิดไอเดียกระฉูดนะบางคนลัคนาตุลนี่ไอเดียจะกระฉูดแล้วตอนนี้นะคิดนั่นคิดนี่วางแผนนั่นวางแผนนี่เดี๋ยววันนั้นวันนี้จะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้ใจเย็นๆนะค่อยๆอย่าเพิ่งรีบร้อนนะครับ
โฉลกมังกรทองต้อนรับความสำเร็จปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โฉลกบุคคลเป็นศาสตร์วิชามีมาแต่โบราณ เป็นการบอกถึงลักษณะที่ดีของแต่ละบุคคล โฉลกที่ดีจะเสริมดวงให้สำเร็จสมปรารถนาทุกด้าน ชื่อ นามสกุล เลขที่บ้าน เลขทะเบียนรถ เบอร์โทรศัพท์ อักษรพยัญชนะต่างๆในชื่อบริษัท ชื่อสินค้า สีสัญลักษณ์ลายเส้น ลายเซ็น เซ็นให้ถูกโฉลกจากเงินล้านได้ง่ายๆ อยากให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงแบบก้าวกระโดด ต้องแก้ไขให้ถูกโฉลก โฉลกมังกรทอง ศาสตร์วิชาลี้ลับชั้นสูง ช่วยคุณได้ เริ่มต้นตรวจสอบแก้ไข โฉลกตั้งแต่วันนี้ เตรียมพร้อมรับสิ่งดีๆตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พิเศษของขวัญต้อนรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากอาจารย์กฤษณะ เพียง ห้าสิบ ท่านแรก ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกรายการ รีบจองด่วนจำนวนจำกัด ติดต่อได้ที่ ไลน์ แอท โอเพ่นดาว หรือที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์
ลัคนามังกรชาวลัคนามังกรนะครับสัปดาห์นี้ถือว่า เป็นสัปดาห์แห่งความก้าวหน้านะบริวารจะเกื้อกูลมิตรสหายช่วยเหลือนะแล้วมิตรสหายบริวารเนี่ยนะ ไม่ใช่แค่ที่เป็นมนุษย์อย่างเดียวนะ มนุษย์และสัตว์และโลกทิพย์จะมาสนับสนุนเกื้อกูลชาวลัคนามังกรนะครับฉะนั้น ชาวลัคนามังกรจะก็แนะนำเลย ไปเข้าพิธีศักดิ์สิทธิ์ไปทำบุญ ไปทำบุญกฐิน อย่างนี้นะแล้วอุทิศบุญให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย จะยิ่งเกื้อกูลดวงชะตาได้ดีนะ ลัคนาสิงห์ชาวลัคนาสิงห์สัปดาห์นี้ วาจาจะเป็นมหาลาภเออใครจะทำสิ่งใดทำการใดเจรจาเข้าไว้โน้มน้าวเข้าไว้นะสื่อสารเข้าไว้ วาจาจะกลายเป็นมหาลาภนะครับฉะนั้นจะโดดเด่นมากเลยเนี่ยให้เน้นเลยโน้มน้าวสู่เป้าหมายนะชักแม่น้ำทั้งห้าอย่างนี้นะจะสำเร็จสมปรารถนานะ ลัคนาสุดท้ายครับลัคนากุมชาวลัคนากุมเนี่ยนะ เป็นสัปดาห์แห่งความโล่งใจ มีความโล่งใจมากขึ้นมีความสบายใจมากขึ้นกว่าเดิมทุกด้านจากเดิมที่มีปัญหากดดันในจิตใจปัญหานู่นปัญหานี่นะมันจะมีทางออกแล้วก็จะมีตัวช่วยมีคนมาช่วยทำให้ปัญหาความทุกข์ใจอะไรหลายๆอย่างมันคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีนะครับ